สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิดมีเทคนิคดีๆสำหรับคนที่มีอาการปวดไหล่ปวดสะบัก เราจะมานวดด้วยการใช้โยคะวิวจิ๋วๆของเรากัน ใครที่มีปัญหาตรงจุดนี้เลยนะคะสะบักกล้ามเนื้อสองมัดของเราตรงนี้ มันปวดมากนอนไม่หลับ ทำยังไงมาค่ะ ลองกันเลย เราจะวางโยคะวิวอันจิ๋วของเราไว้บนพื้น จากนั้นเอนลำตัวของเราไปบนโยคะวิวเลยนะคะ นอนชันเข่านะทุกคน ให้โยคะวิวอยู่กลางสะบักของเราเลย จากนั้นเราจะยืดแขนของเราข้างใบหู กางศอกออก ยืดแขน งอศอกแล้วกางศอกออกข้างลำตัว ทำแบบนี้ซ้ำๆนะคะ เราจะรู้สึกว่า กล้ามเนื้อสองส่วนของเรานั้นได้ยืดได้นวด มันฟินมากเลยทุกคน ไม่เชื่อลองทำดูนะ รับรองหลับสบายแน่นอน